เมนูของเราวันนี้เบอร์เกอร์ปลาทับทิมครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน และก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับสำหรับวันนี้เรามาทำอาหารจานด่วนทำกันเร็วๆสักเมนูหนึ่งสักครู่หนึ่งครับ สำหรับแฮมเบอร์เกอร์นะครับก็มีเรื่องเล่าขานกันมาครับว่าที่มาของแฮมเบอร์เกอร์นั้นน่ะมาจากที่ไหนกันนะครับบางตำราก็บอกว่ามาจากเมืองแฮมเบิร์กประเทศเยอรมนีบางที่ก็บอกว่ามาจากเมืองเดนเวอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาก็แล้วแต่ครับว่าตำนานไหนจะเป็นที่ถูกใจของใครนะครับแต่สำหรับเราก็มาจากไหนก็ได้ขอให้อร่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราไม่ได้ใช้เนื้อวัวมาทำเบอร์เกอร์ครับเราเอาเนื้อปลาที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำมาทำเบอร์เกอร์กันดีกว่านะครับเมนูของเราวันนี้เบอร์เกอร์ปลาทับทิมครับเรามาดูองค์ประกอบต่างๆของเบอร์เกอร์ปลาทับทิมกันนะครับเริ่มกันตั้งแต่ เนื้อปลาทับทิมครับเนื้อปลาทับทิมนี่ก็1ตัวนะครับน้ำหนักประมาณสัก1กิโลกรัมแล้วก็หลังจากแล่เนื้อออกมาแล้วก็เหลือประมาณสัก 700-800 กรัมเท่านั้นเองนะครับจัดการเอาก้างออกให้หมดนะครับกระดูกออกให้หมดจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลเวลาเราทานนะครับต่อไปเรามาดูกันสำหรับองค์ประกอบที่จะชุบปลาครับ สำหรับส่วนประกอบที่จะมาชุบปลานะครับอันดับแรกเลยก็คือแป้งข้าวโพดครับแล้วก็ชุบแป้งข้าวโพดก่อนนะครับแล้วถัดไปก็คือไข่ไก่ครับสำหรับไข่ไก่ก็ตีเรียบร้อยแล้วเพื่อชุบเป็นชั้นที่2นะครับแล้วสุดท้ายเราก็จะมาชุบด้วยขนมปังป่นครับซึ่งก็จะเป็นชั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะไปทอดปลาให้กรอบอร่อยเพื่อทำเป็นเบอร์เกอร์ปลากันนะครับเรามาดูส่วนประกอบสุดท้ายซึ่งจะทำกันก็คือซอสทาท่าครับ สำหรับส่วนประกอบต่อไปนะครับก็คือตัวซอสครับซึ่งซอสที่จะใช้ในเบอร์เกอร์ปลาก็จะเรียกว่า TarTar Sauce นะครับองค์ประกอบแรกเลยก็คือตัวมายองเนสครับซึ่งมายองเนสนี้เราก็ได้ใช้ประมาณสักครึ่งถ้วยนะครับก็แล้วแต่ครับว่าจะทำปริมาณมากน้อยแค่ไหนทำกี่ชิ้นนะครับแต่ก็เริ่มต้นด้วยประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันอาจจะใช้ได้ประมาณสัก 2-3 ชิ้นเลยสำหรับปริมาณมายองเนสขนาดนี้นะครับ และส่วนประกอบต่อไปนะครับที่เราจะมาผสมในมายองเนสนะครับก็คือมะนาว พาสเล่ กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมกันให้เป็น TarTar Sauce นะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือขนมปังครับหรือที่เราเรียกกันว่า burger bun นั่นเองนะครับก็จะเป็นขนมปังที่มี2ชิ้นแบบนี้นะครับสำหรับประกบกันด้านบนและด้านล่างนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำซอสกันเลยครับ เราเริ่มต้นกันที่มายองเนสเลยครับเมื่อได้มายองเนสมาแล้วก็บดกระเทียมครับเอากระเทียมมาบดเข้าไปข้างในเลยครับ เมื่อได้กระเทียมบดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ มะนาวครับผมจัดการคั้นน้ำมะนาวครับเข้าไปด้านในเลย ตอนนี้ผมใช้มะนาวสัก2ลูกนะครับ เมื่อผสมน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วพริกไทยดำครับ ก็ประมาณสักปลายช้อนนะครับสำหรับพริกไทยดำ และสุดท้ายพาสเล่ครับ แล้วก็พาสเล่มาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เมื่อได้ทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็คนทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ สำหรับซอสทาท่านะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับว่าเราเป็นคนชอบซอสครีมแบบเหนียวๆหรือว่าไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับถ้าชอบแบบเหนียวหน่อยก็เราสามารถใส่มายองเนสเยอะหน่อยได้นะครับมันก็จะได้ซอสที่เข้มข้นแล้วมีความเหนียวหนืดเยอะขึ้นนะครับแต่ก็ถ้าไม่ชอบเท่าไหร่ก็แล้วแต่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับลองมาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง ความเปรี้ยวของน้ำมะนาวนะครับความมันของมายองเนสแล้วก็กลิ่นของกระเทียมกำลังดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อซอสทาท่าพร้อมแล้ว เรามาเตรียมเนื้อปลากันครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ควรที่จะตัดเนื้อปลาครับให้ขนาดพอเหมาะใกล้เคียงกับขนาดของขนมปังนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วขนาดของเนื้อปลาจะได้ไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปสำหรับไซส์ของขนมปังนะครับ ก็โดยประมาณนะครับไซส์นี้น่าจะพอได้อยู่ครับ เมื่อเราได้ขนาดของเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วเอามาคลุกกับแป้งข้าวโพดครับ จัดการคลุกให้ทั่วนะครับแล้วมาขั้นตอนต่อไปกันครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือไข่ไก่แล้วก็ขนมปังป่นนะครับก่อนอื่นตีไข่นิดนึงครับ ตีไข่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มชุบปลาได้เลยครับ เมื่อชุบเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งน้ำมันกันได้เลยครับ เมื่อน้ำมันร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับทอดปลากันได้เลยครับ เราค่อยๆทอดปลาไปทีละด้านนะครับให้ค่อยๆเหลืองไปทีละด้านจะได้กรอบและก็สวยงามทั้งคู่ครับ เมื่อปลาเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ เมื่อเราได้เนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเตรียมเรื่องขนมปังกันต่อครับ ในส่วนของขนมปังที่เราจะใช้นะครับเราควรที่จะทาเนยก่อนนะครับแล้วก็ไปปิ้งบนกระทะสักแป๊บหนึ่งให้เกรียมๆแล้วเรามาทำเป็นเบอร์เกอร์ปลากันครับ เมื่อทาเนยทั่วเรียบร้อยแล้วเราไปตั้งกระทะกันครับ เมื่อกระทะเริ่มร้อนแล้วครับ วางขนมปังได้เลยครับเอาหน้าที่เป็นเนยคว่ำลงไปนะครับ เราปิ้งขนมปังแค่พอเกรียมนะครับแล้วมาทำเบอร์เกอร์ปลากันได้เลยครับเริ่มกันที่ผักสลัดเลยครับ จากนั้นตามด้วยชีสครับ แล้วก็เนื้อปลาของเรา ตามด้วย TarTar Sauce ครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้านบนครับ สุดท้ายเอาลงจานสวยๆครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับเบอร์เกอร์ปลาทับทิมครับเนื้อปลาทับทิมที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับเป็นเบอร์เกอร์ชนิดที่สุขภาพดีได้เลยทีเดียวนะครับก็ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียวไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการแนะนำเมนูอาหารกันได้นะครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพดีกันครับลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ